บรรยากาศยามเย็นแดดร่มลมตกนะครับท้องทุ่งนาเราเหมือนเดิมครับก็ตอนนี้ก็มารีแลกซ์นะครับณช่วง เย็นๆนะครับกลับมาชมแปลงข้าวที่เราหยอดนะครับตัวนี้เป็นแปลงข้าวเหนียวดำอสิตะนะครับเราทำเพาะปลูกนะครับในปีที่4ครับปีนี้มีหว่านกับหยอดนะครับเนาะก็เป็นการทดลองพันธุ์ข้าวว่าเป็นลักษณะอย่างไรนะครับแล้วก็มาดูครับแต่ละกอที่เราหยอดไปก็ขึ้นดีกับทุกหลุมครับเพราะว่าเป็นพันธุ์ข้าวนะครับที่เราฟัดข้าวนะฟัดเสร็จแล้วแล้วก็มาใส่เครื่องหยอดแบบเดินตามนะครับก็ปรากฏว่า ข้าวขึ้นดีทุกหลุมนะครับแน่นทุกหลุมก็อยู่ที่ 5-6 เมล็ดนะครับเพราะว่าข้าวหอมมะลิข้าว เหนียวดำอสิตะนะครับก็เป็นข้าวที่เม็ดใหญ่นะครับก็ทำให้ลงน้อยหน่อยนะครับตัวนี้ครับก็ขึ้นทุกหลุมขึ้นดีทุกหลุมนะครับเริ่มเขียวแล้วหลังจากน้องนะครับจะได้เวลาเกือบ2อาทิตย์แล้วเพราะว่าเรา ทำการหยอดวันที่13นะครับเนาะ นี่ก็ระยะเวลาเกือบค่อน2อาทิตย์แล้วนะครับเนาะ น้องก็เป็นแถวเป็นแนวให้เห็นแบบนี้นะครับก็จะขึ้นช้ากว่าข้าว แบบหวานนิดนึงครับเพราะว่าน้องอยู่ในหลุมค่อนข้างลึกครับตอนนี้ก็เขียวดีครับ เขียวแบบเขียวขจีในแบบของข้าวเหนียวดำอสิตะเลยครับก็มาตามกันในช่วงวันนี้นะครับ